แน่นอนค่ะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่นั่นก็หมายความว่าคุณเองต้องเคารพกฎหมายจราจรด้วยนะคะ อย่างเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะตำรวจเองก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาหนักกับไดเวอร์ที่ขับรถรับส่งผู้โดยสาร เนื่องจากเขาเนี่ยขับรถฝ่าสัญญาณจราจร ไปดูภาพวงจรปิดพร้อมกันค่ะ นี่เป็นคลิปภาพที่มีการถ่ายเอาไว้ได้นะคะ เป็นภาพรถเก๋งสีแดงขับตรงมาประมาณ20 เมตร ก่อนจะเลี้ยวขวาแล้วก็ฝ่าสัญญาณไฟแดงไม่ยอมหยุดค่ะ
ครับ
รอสัญญาณไฟเลี้ยวขณะเดียวกันก็สัญญาณไฟตรงก็กระพริบเหลืองพอดีค่ะ ก็ทำให้รถเก๋งคันสีดำเร่งเครื่องมาด้วยความเร็ว ไปเฉี่ยวชนท้ายรถเก๋งคันสีแดง ก่อนที่จะพุ่งชนเสาจราจรตรงเกาะกลางถนน แล้วก็เกิดเพลิงลุกไหม้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่แยก แม่คาวสะอ้านสายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนั้นมีชาวบ้านและพลเมืองดีครับก็รีบนำตัวผู้ชายอายุสักประมาณ30 ปีซึ่งเป็นคนขับออกจากตัวรถเก๋งสีดำได้จากนั้นเนี่ยช่วยกันหาขวดน้ำแล้วก็ไปดับไฟที่กำลังลุกไหม้ช่วยกันดับครับตรวจสอบรถเก๋งสีแดงพบผู้โดยสารนั่งเบาะหลังเนี่ย2 คนได้รับบาดเจ็บส่วนคนขับเป็นไดรเวอร์ครับรับผู้โดยสารจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปส่งที่หมายพอมาถึงแยกเกิดเหตุเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นครับ
ตอนนั้นคือยังบ่ดับกันเตื้อเนาะ
บัดดับครับบ่มีน้ำเลยดังดับเพลิงกับใจบ่ได้2-3 แกน
อ๋อ ก็เลยใช้น้ำของ
ได้ ใช่เนี่ย
ประชาชนเนี่ยนะครับเนาะ
บ่ได้เลยครับต้องใช้น้ำประชาชนอย่างเดียว
อ๋อ
สุดยอด
อ๋อ
ขอบคุณมากๆสำหรับ น้ำใจคนไทยนะครับ
ขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจคนไทยจุดนี้ไม่มีน้ำดับถังดับเพลิงก็ไม่มีน้ำดับเพลิงก็ไม่มีก็เลยต้องใช้น้ำจากชาวบ้านครับแล้วเช้าวันนี้ที่บริเวณแยกแม่คาวสะอาดใสเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาเก็บเศษกระจกรวมทั้งเศษซากชิ้นส่วนรถเล็กๆครับที่กระจัดกระจายอยู่พื้นผิวการจราจรซึ่งอาจจะเป็นอันตรายกับยางรถยนต์ครับคนที่ผ่านไปผ่านมาพอไปสังเกตเห็นบริเวณนั้นเนี่ยก็มีป้ายแจ้งเตือนคนที่ขับขี่อย่างชัดเจนนะครับหากจะเลี้ยวขวาต้องรอสัญญาณไฟก่อนเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นมาซ้ำได้ครับคุณผู้ชม
ทางพันตำรวจเอกสัมพันธ์สิริมาผู้กำกับการสภ.สันทรายก็เปิดเผยค่ะว่า ตอนนี้เนี่ยทางคู่กรณีทั้งสองฝ่ายยังคงนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ หลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนก็จะเข้าไปสอบปากคำแต่ว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนค่ะว่ารถคันสีแดงเนี่ยขับฝ่าสัญญาณไฟจราจร จนทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหาขับรถฝ่าไฟแดง ตามพรบจราจร แล้วก็ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตราย แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราหรือคนขับรถบนท้องถนนเนี่ยบางทีเราขับไปดีๆก็มีคนมาพุ่งชนครับอย่างที่จังหวัดระยองมีหญิงสาว3คนอายุ19 ปีเป็นเพื่อนกันครับถูกรถกระบะพุ่งชนมอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณอำเภอบ้านค่ายครับทั้งหมดก็มีบาดแผลถลอกตามแขนขาส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยถลายไปข้างทางใกล้กับจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปพบไก่ทอดตกอยู่ด้วยครับผู้บาดเจ็บก็เล่าบอกว่าพวกเธอเนี่ยเพิ่งจะเรียนจบแล้วก็ได้รับข่าวดีครับได้งานที่ร้านสะดวกซื้อก็จะเริ่มงานวันจันทร์วันนี้แหละครับหลังจากนั้นก็เลยพากันขี่มอเตอร์ไซค์ไปเก็บข้าวเก็บของที่บ้านในพื้นที่อำเภอปลวกแดงพร้อมกับซื้อไก่ทอด
ค่ะ
เพื่อที่จะกินแล้วก็ฉลองกันกับเพื่อนๆในหอพักครับแต่ว่าเคราะห์ร้ายถูกรถกระบะเนี่ยชนกลางทางครับทำให้การทำงานวันแรกเนี่ยต้องแบบมีผ้าพันแผลไปทำงานนะครับซึ่งพลเมืองดีก็ให้ข้อมูลบอกว่าเห็นเหตุการณ์พอดีหลังชนกันเสียงดังสนั่นเลยฝ่ายรถกระบะก็พยายามหนีก็ช่วยกันติดตามรถผู้ก่อเหตุไปแต่สุดท้ายก็ไม่ทันครับ
หันหน้ามาปุ๊บผมบอกว่าเฮ้ยอบทำไมมันเสียงเบรก พอจะเบรกปุ๊บผมได้ยินเสียงแบบเอ๊ะปุ๊บแล้วก็บึ้มเลยผมก็บอกว่าอบรถชน บอกพี่ชายว่าอบรถชนวิ่งเลยวิ่งออกมาเลย
ผมก็วิ่งออกมา วิ่งมาก็เลยมาเจอพี่เมื่อกี้ก็เลยบอกว่าตามหน่อยตามหน่อย
ก็เลยบอกว่าให้พี่ตามรถนั่นแหละ
น้องเขาขี่รถกับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเลนปกติเนี่ย เลนปกติ แล้วมาชนน้องเขาในเลน มอเตอร์ไซค์เขาเนี่ยพี่คิดว่าเมาไหมอ่ะ
นี่ไงเขาก็ตั้งข้อสังเกตอ่ะย้อนถามเลยว่าพี่คิดว่าเมาปะล่ะ
ครับ
ถ้าไม่เมาเนี่ยจะหนีทำไม
นั่นน่ะสิ
นะคะคนเราไม่ได้ทำผิดไม่ต้องหนีนะคะตอนนี้ทางตำรวจสภ.บ้านค่ายก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวคนขับรถกระบะมาดำเนินคดีนะคะเหมือนที่เราบอกผู้ชมคะไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นดื่มไม่ขับกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสสส.ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ